อิสรภาพทางการเงิน มอบอิสรภาพทางอารมณ์ ภาพนี้สะท้อนความจริงที่ลึกซึ้งว่า เงินไม่ใช่เพียงตัวเลขทางบัญชี แต่เป็นทรัพยากรสำคัญที่กำหนดพื้นที่ว่างในสมอง หรือ MentalBandwidth และความมั่นคงทางอารมณ์ หรือ Emotional Stability ของมนุษย์เรา ไขรหัสจิตวิทยา ทำไมรายได้น้อยจึงโกรธง่าย ในทางจิตวิทยา อธิบายปรากฏการณ์นี้ผ่านแนวคิด สภาวะขาดแคลน หรือ ScarcityMindset ครับ เมื่อรายได้น้อย ฐานะไม่ดี สิ่งเดียวที่เรามีอาจคือศักดิ์ศรี สมองเต็มไปด้วยภาระ ลองจินตนาการว่าสมองเราเหมือนคอมพิวเตอร์ เมื่อต้องประมวลผลเรื่องความอยู่รอด ปากท้อง หนี้สินอยู่ตลอดเวลา ทำให้พื้นที่ว่างในสมอง หรือ MentalBandwidth เหลือน้อยมาก ผลที่ตามมาคือความมั่นคงทางอารมณ์ต่ำลง หากมีใครมาพูดไม่ดี เราก็พร้อมจะตอบโต้ทันที เพราะสัญชาตญาณการเอาตัวรอด สั่งให้เราต่อสู้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่ เมื่อรายได้มาก สมองมีพื้นที่เหลือเฟือ เมื่อปัจจัยพื้นฐานมั่นคง สมองส่วนเหตุผลจะมีพื้นที่ทำงานเต็มที่ เรามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า จึงสามารถมองข้ามเรื่องเล็กน้อยได้ เพราะเรารู้ดีว่าคำพูดเหล่านั้นไม่สามารถทำลายความมั่นคงในชีวิตเราได้ ระดับรายได้ สะท้อนระดับของใจ ฐานะทางการเงินเปรียบเสมือนฐานที่มั่น ที่กำหนดปฏิกิริยาตอบโต้ของเราต่อโลกภายนอก รายได้วันละ หนึ่งร้อย บาท สู้เพื่ออยู่รอด ชีวิตเหมือนการไต่เชือกเส้นเดียวบนปากเหว เต็มไปด้วยความเครียดและความเปราะบาง ใครมาดูถูกเพียงนิด คุณพร้อมจะระเบิดโทสะตอบโต้ทันที เพราะรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามอย่างหนัก รายได้วันละ หนึ่งพัน บาท ชีวิตสบาย เริ่มเห็นคุณค่าของเวลาและเป้าหมาย การเสียเวลาทะเลาะกับคนพาลคือเรื่องไร้สาระที่ขัดขวางการทำมาหากิน คุณจึงรู้สึกรำคาญ และเลือกที่จะปัดผ่านไป มากกว่าจะเก็บมาใส่ใจ รายได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท มั่นคงจากภายใน ฐานะที่มั่นคง เหลือกินเหลือใช้ ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง คำด่าทอไม่อาจสร้างแรงสะเทือนมาถึงใจ คุณจะไม่ใส่ใจ และอาจรู้สึกเวทนาผู้ที่ยังจมอยู่ในวังวนแห่งความโกรธเกลียดนั้นด้วยซ้ำ บทสรุป จากประสบการณ์ สู่วิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ในชีวิตไม่ได้เกิดจากความว่างเปล่า แต่ต้องการความพร้อมทางการเงินเป็นฐานรองรับ การสร้างฐานะจึงไม่ใช่เรื่องของความโลภ แต่คือการสร้างเกราะป้องกันให้จิตใจสงบสุข บทสรุปที่งดงามที่สุดของเรื่องนี้คือ การแยกแยะระหว่างการอดทนกับความเข้าใจ หากภายในใจร้อนรุ่มดั่งไฟ แต่ภายนอกแสงทำเป็นสงบ นั่นคือประสบการณ์ของผู้ผ่านโลก แต่หากภายในใจเผชิญพายุโหมกระหน่ำ แต่ใจดวงนั้นยังคงนิ่งสงบได้อย่างแท้จริง นั่นคือวิสัยทัศน์ของผู้เข้าใจโลก ข้อคิดทิ้งท้าย หากวันนี้คุณยังรู้สึกหงุดหงิดง่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะครับ ให้เข้าใจว่านั่นคือกลไกธรรมชาติของความเครียด และจงใช้ความรู้สึกนั้นเป็นแรงผลักดันในการสร้างอิสรภาพทางการเงิน เพื่อทวงคืนพื้นที่ว่างในสมอง และความสงบทางใจกลับมาเป็นรางวัลให้ชีวิตครับ ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องแมวรีวิวด้วยนะครับ สาธุ